สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยถือกล่องอะไรมาครับ ในกล่องมีอะไรครับ
มีที่บีบบีบ
ที่บีบบีบบีบเลยเหรอ
บีบเลยลบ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 
โอ้แล้ววันนี้เราจะทำเจลลี่ลอยน้ำใช่ไหม
ใช่เจลลี่ลอยน้ำ
ว้าวเดี๋ยวมาดูกันนะในกล่องมีอะไร อุ้ยเต็มเลยอันนี้อะไร Z
สีเหลือง
zebra
นี่แหละเรนเดียร์
zebra ม้าลาย
อันนี้เรนเดียร์
เรนเดียร์กวางอันนี้อะไรช้างภาษาอังกฤษว่า
นี่ ช้าง ช้าง
e
elephant อันนี้ตัวอะไร
elephant อันนี้ช้างตัวลูกมัน อุ้ยเรามาเปิดกล่องดีกว่าแผ่นดินดูนะ
เจ๊เจ๊
เฮ้ย
ไป
ทำไมมีลูกอมอยู่ในนี้ด้วยอะ อะไรครับ สีส้ม
สีส
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
้ม blue
อ๋อ
red
orange
blue
ถูกต้องและนี่สีอะไร เขียว ภาษาอังกฤษว่า
เขียว green
green เก่งมากโอ้โห
yellow
yellow สีเหลืองแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วสีอะไร สีแดงภาษาอังกฤษว่า red
red
โอเคแม่พิมพ์เต็มเลยดูดิโอ
นี่แม่พิมพ์ดิน้เอาลงนะ
ได้อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ชื่ออะไร
ขาว
อุ้งเท้าสัตว์
รองเท้าสาด
ภาษาอังกฤษว่า paw
ทอง
โอเค อุ้ย มีนี่ด้วยอ่ะ
flower
โอ้โหเก่งมากอันนี้อะไร หงส์
หง
ภาษาอังกฤษว่า swan
swan
ใช่
หงส์
หงส์เฮ้ยอันนี้แผ่นดินชอบนี่ตัวอะไร
ปลาโลมา
ปลาโลมาภาษาอังกฤษว่า dolphin
dolphin
อุ้ยอันนี้
นี่ชอบตัวนี้ด้วย
อันนี้ปลาหมึก
ไม่ก็ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
ครับ ครับแล้วเนี้ยปลาหมึก แผ่นดินปลาหมึก
มัน
ภาษาอังกฤษว่า
ตะปุ๊ดอันนี้ของมันแก้ว
ตบ ใช่อันนี้อะไรอันสุดท้ายแล้ว stars
เก้า
ดวงดาว
แผ่นดิน
อุ้ยอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวเรามาบีบสีกันนะให้มันเต็มเต็มเลย
ใส่น้ำไม่เต็มเลยก็ตบว่าเดือ
ผงทำเจล
ผมทำเจล อันนี้ตัดค่ะ
อ่าแผ่นดินเทเลยเทลงไปในน้ำเลยนะ เอาเลยว้าว คนให้ผงเจลละลาย
คนให้ผงเจลละลาย ของอันนี้ก็ลอยเลย
one ลอยเลยใช่ไหม flower stars แล้วก็พอ
น้ำได้ด้วย
อุ้ย มันตักน้ำได้ด้วยเหรอสีอะไรอะ
ฟ้า
โอ้สีฟ้า blue
ดื้อ
แผ่นดินลองใส่นะแก้มเปิดให้
เปิดไม่ออก
มาแล้วแผ่นดินบีบเลยเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนอย่างนี้ บีบลงไปให้มันเต็มๆเลยนะคะ ว้าว ให้มันอยู่ในช่องของโลมา พอแล้ว อ่า ทีนี้แผ่นดินใส่มันเข้าไปนะ ค่อยๆนะ ตืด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  ปล่อยมันลงไปเลยแผ่นดินกดให้มันจมน้ำอย่างนี้ กดมันเข้าไป เฮ้ย มันจะลอยแล้ว เขย่าตืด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 เฮ้ย มันออกมาแล้วเขย่าอีกนิดนึงอ้าวแปว เฮ้ย นี่โลมาแผ่นดินเหรอ อุ้ย มันเละเลย ทำไมโลมามันเละเลยอะ ไหนแผ่นดินเอาใหม่ มาก่อนครับ อุ้ย โอเค เอาแค่นี้พ่อถือไว้ ถือไว้เลย อือ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว โลมาออกมาแล้วแผ่นดิน ว้าว dolphin โอเค
เงี้ยว
เงี้ยว แผ่นดินหน่อย เฮ้ย ทำไมฟ้าว่างเป็นเงี้ย โอเค
ค่อยๆ อืม หนึ่ง
เฮ้ย flower
สอง
โอเค ตอบ แผ่นดินแผ่นดินดูนี่ดิ เฮ้ยปลาโลมาออกมาแล้ว เฮ้ย จับได้ไหม มันว่ายหนีหรือเปล่า เฮ้ย ดุยดุย
เอา
โอ้
ตัวอะไร มามา
ปลาโลมา dolphin
ดอลฟิน
ว้าว
เอาลงมาไปปล่อยกันนะครับ